สวัสดีค่ะ อาจารย์บุษราสิริธนะ จากภาควิชาธรณีวิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สื่อการสอนเรื่องการหมุนของลม จากสื่อการสอนนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ลักษณะการเคลื่อนที่ของลมนั้น มีปัจจัยต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้การเคลื่อนที่ของลมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงทิศทาง
ลมเกิดจากความแตกต่างของค่าความกดอากาศทำให้เกิดการเคลื่อนตัวของอากาศจากบริเวณที่มีค่าความกดอากาศสูงกว่า ไปยังบริเวณที่มีค่าความกดอากาศต่ำกว่า การเกิดของลมเป็นการสร้างสมดุลของความหนาแน่นของอากาศบนโลก โดยการถ่ายเทความร้อนของอากาศจากที่หนึ่งที่มีความหนาแน่นมากกว่า ไปสู่อีกที่หนึ่งที่มีความหนาแน่นน้อยกว่า ทั้งนี้การผันแปรของค่าความกดอากาศในชั้นบรรยากาศ เกิดจากการที่ผิวโลกแต่ละส่วนทำให้เกิดการผันแปรของอุณหภูมิ และความหนาแน่นของอากาศตามความสูง ซึ่งส่งผลทำให้ค่าความกดอากาศในแนวระดับแต่ละความสูง เกิดการผันแปรตามไปด้วย ถ้าอากาศมีอุณหภูมิสูงขึ้น จะเกิดการขยายตัวทำให้ความกดอากาศในบริเวณนั้นลดลง ในทางตรงกันข้าม ถ้าอากาศมีอุณหภูมิต่ำลง ค่าความกดอากาศจะเพิ่มขึ้น อาจกล่าวได้ว่าปริมาณพลังงานที่ผิวโลกแต่ละส่วนได้รับไม่เท่ากัน เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของอากาศหรือลมขึ้นในบรรยากาศของโลก จากกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน การเคลื่อนที่ของลมที่มีการเปลี่ยนค่าความเร็วเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นขนาดหรือทิศทาง จำเป็นต้องมีแรงลัพธ์ที่ไม่เป็นศูนย์เข้ามาเกี่ยวข้องในการเคลื่อนที่ ซึ่งการเคลื่อนที่ของลมมีแรง3แรงหลักด้วยกันคือ 1. แรงที่เกิดจากความแตกต่างของค่าความกดอากาศ ซึ่งทำให้เกิดลมในเบื้องต้น และมีส่วนสำคัญในการกำหนดขนาดและทิศทางของลมตลอดเส้นทางการเคลื่อนที่ เราเรียกแรงชนิดนี้ว่า แรงเนื่องจากความชันของความกดอากาศ 2. แรงคอริออลิส ซึ่งเกิดจากการหมุนรอบตัวเองของโลก และมีส่วนในการกำหนดเฉพาะทิศทางการเคลื่อนที่ของลมเท่านั้น โดยแรงนี้จะมีทิศทางตั้งฉากกับอนุภาคของลมที่เคลื่อนที่ ในซีกโลกเหนือแรงคอริออลิสจะทำให้การเคลื่อนที่ของลมเบนไปทางขวามือเมื่อมองในทิศตามลม และจะเบนไปทางซ้ายมือในซีกโลกใต้ ขนาดของแรงคอริออลิสจะมีความสัมพันธ์กับตำแหน่งละติจูด 3. แรงเสียดทาน ซึ่งเกิดจากการเสียดสีกันของโมเลกุลอากาศกับพื้นผิวโลก แรงเสียดทานส่งผลต่อการลดขนาดของลม หรือลดความเร็วในการเคลื่อนที่ และมีความสำคัญโดยเฉพาะในการเคลื่อนที่ของอากาศใกล้ผิวโลก แรงคอริออลิสเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของลมจากเส้นตรงเป็นส่วนของเส้นโค้งมากขึ้นทำให้การเคลื่อนที่ของลมอยู่ภายใต้อิทธิพลของแรงหนึ่งที่เรียกว่า แรงสู่ศูนย์กลาง การเคลื่อนที่ของอากาศในแนวระดับจะถูกควบคุมด้วยแรงทั้ง3แรงที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน แตกต่างกันด้วยขนาดและทิศทาง โดยแรงที่เกิดจากความชันของความกดอากาศจะเป็นตัวทำให้เกิดการเคลื่อนที่ขึ้นในระยะแรก ในขณะที่แรงคอริโอลิสเป็นแรงที่เบี่ยงเบนแนวการเคลื่อนที่ของลมให้ออกจากแนวเส้นตรงไปเรื่อยๆ ส่วนแรงเสียดทานจะชะลออัตราเร็วการเคลื่อนที่ของอากาศ กลไกการเกิดลมในบริเวณความกดอากาศต่ำ อากาศจะเริ่มเคลื่อนที่ด้วยแรงที่เกิดจากความชันของความกดอากาศจากด้านนอกเข้าหาศูนย์กลางของพื้นที่ ซึ่งมีค่าความกดอากาศต่ำที่สุด ในระหว่างนี้แรงคอริโอลิสจะมีอิทธิพลทำให้เกิดการเบี่ยงเบนเส้นทางการเคลื่อนที่ โดยในแถบซีกโลกเหนือแรงคอริโอลิสจะทำให้ลมที่เกิดขึ้นเกิดการเบนเส้นทางการเคลื่อนที่ไปทางขวามือ เมื่อรวมแรงคอริโอลิสเข้ากับแรงที่เกิดจากความชันของอากาศ จะส่งผลให้ทิศทางการเคลื่อนที่ของลมรอบจุดศูนย์กลาง เนื่องจากลมเคลื่อนที่รอบจุดศูนย์กลางด้วยความเร่งในทิศทางเดียวกับแรงสู่ศูนย์กลาง ลมจึงเคลื่อนที่โค้งเข้าไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำกว่า จุดศูนย์กลางเป็นบริเวณที่มีค่าความกดอากาศต่ำที่สุด เรียกจุดศูนย์กลางของบริเวณความกดอากาศต่ำว่าไซโคลน และการเคลื่อนที่แบบไซโคลนหรือลมไซโคลนตามไปด้วย โดยการเคลื่อนที่แบบไซโคลนจะมีทิศทางคล้ายกับการหมุนรอบตัวเองของโลก คือมีทิศทวนเข็มนาฬิกาในซีกโลกเหนือ และตามเข็มนาฬิกาในซีกโลกใต้ สำหรับจุดศูนย์กลางของบริเวณความกดอากาศสูงจะถูกเรียกว่าแอนติไซโคลน หรือลมแอนติไซโคลน ซึ่งมีทิศทางตรงข้ามกับการหมุนรอบตัวเองของโลก คือมีทิศตามเข็มนาฬิกาในซีกโลกเหนือ และทวนเข็มนาฬิกาในซีกโลกใต้ การถ่ายเทของอากาศในแนวดิ่งและแนวระดับระหว่างการเคลื่อนที่ของอากาศแบบไซโคลนในระดับล่างหรือระดับใกล้ผิวโลก อากาศจะเคลื่อนที่วนเข้าหาศูนย์กลางของเขตความกดอากาศต่ำ เป็นผลทำให้อากาศบริเวณนี้มีความหนาแน่นสูงกว่าปกติ เรียกว่าเป็นการพัดสอบของลมในแนวระดับของอากาศ ทำให้เกิดแรงผลักกันระหว่างโมเลกุลของอากาศ ส่งผลให้อากาศระดับล่างยกตัวสูงขึ้นไปสู่บรรยากาศระดับบน ในรูปของลำอากาศที่มีความหนาแน่นสูง อากาศระดับบนจะไหลออกจากจุดศูนย์กลางทางด้านบน และเกิดการจมตัวลงสู่พื้นเบื้องล่างรอบๆ โดยอากาศบางส่วนจะเคลื่อนที่เข้าไปสู่พื้นที่ใหม่ ทำให้เกิดการไหลเวียนหรือการถ่ายเทความร้อนของอากาศ ระหว่างบรรยากาศระดับบนและระดับล่าง การลำเลียงอากาศจากระดับล่างขึ้นสู่ระดับบนเหนือบริเวณของลมไซโคลน มักนำพาไอน้ำในอากาศที่เคลื่อนตัวขึ้นไปในแนวดิ่ง เกิดการควบแน่นเป็นเมฆและฝนขึ้นมาในชั้นบรรยากาศ ดังนั้นบริเวณที่มีศูนย์กลางความกดอากาศต่ำเคลื่อนที่ผ่าน จะเป็นบริเวณที่อากาศมีความไม่มีเสถียรภาพสูง และอาจเกิดมีพายุฝนฟ้าคะนองขึ้นตามมา ด้วยเหตุนี้ในการพยากรณ์อากาศ นักอุตุนิยมวิทยาจึงมักจะให้ความสนใจต่อแนวการเคลื่อนที่ของศูนย์กลางบริเวณความกดอากาศต่ำมากเป็นพิเศษ สำหรับลมแอนติไซโคลน อากาศทางด้านบนจะเกิดการไหลเข้าสู่บริเวณศูนย์กลางด้วยอัตราการไหลออกจากศูนย์กลางของอากาศทางด้านล่าง เป็นผลทำให้อัตราการจมตัวของอากาศในแนวดิ่งมีค่าสม่ำเสมอ ทำให้โอกาสที่จะทำให้เกิดเมฆและฝนย่อมเป็นไปได้น้อย ดังนั้นบริเวณศูนย์กลางความกดอากาศสูงเคลื่อนที่ผ่าน มักมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างอบอุ่น และมีท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใส
จากการที่นักเรียนติดตามสื่อการสอนนี้ นักเรียนจะเข้าใจได้ว่าปัจจัยต่างๆ ที่ส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของลมนั้นมีอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นแรงที่เกิดจากความแตกต่างของความกดอากาศ แรงโคริโอลิส แรงเสียดทาน หรือแม้แต่แรงสู่ศูนย์กลาง ซึ่งส่งผลต่อการเคลื่อนที่ทำให้ลมนั้นเคลื่อนที่เร็วหรือช้า หรือเป็นเส้นโค้งแตกต่างกันค่ะ จากการที่นักเรียนติดตามสื่อการสอนนี้ นักเรียนจะเข้าใจได้ว่าปัจจัยต่างๆ ที่ส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของลมนั้นมีอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นแรงที่เกิดจากความแตกต่างของความกดอากาศ แรงโคริโอลิส แรงเสียดทาน หรือแม้แต่แรงสู่ศูนย์กลาง ซึ่งส่งผลต่อการเคลื่อนที่ทำให้ลมนั้นเคลื่อนที่เร็วหรือช้า หรือเป็นเส้นโค้งแตกต่างกันค่ะ จากการที่นักเรียนติดตามสื่อการสอนนี้ นักเรียนจะเข้าใจได้ว่าปัจจัยต่างๆ ที่ส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของลมนั้นมีอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นแรงที่เกิดจากความแตกต่างของความกดอากาศ แรงโคริโอลิส แรงเสียดทาน หรือแม้แต่แรงสู่ศูนย์กลาง ซึ่งส่งผลต่อการเคลื่อนที่ทำให้ลมนั้นเคลื่อนที่เร็วหรือช้า หรือเป็นเส้นโค้งแตกต่างกันค่ะ จากการที่นักเรียนติดตามสื่อการสอนนี้ นักเรียนจะเข้าใจได้ว่าปัจจัยต่างๆ ที่ส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของลมนั้นมีอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นแรงที่เกิดจากความแตกต่างของความกดอากาศ แรงโคริโอลิส แรงเสียดทาน หรือแม้แต่แรงสู่ศูนย์กลาง ซึ่งส่งผลต่อการเคลื่อนที่ทำให้ลมนั้นเคลื่อนที่เร็วหรือช้า หรือเป็นเส้นโค้งแตกต่างกันค่ะ จากการที่นักเรียนติดตามสื่อการสอนนี้ นักเรียนจะเข้าใจได้ว่าปัจจัยต่างๆ ที่ส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของลมนั้นมีอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นแรงที่เกิดจากความแตกต่างของความกดอากาศ แรงโคริโอลิส แรงเสียดทาน หรือแม้แต่แรงสู่ศูนย์กลาง